10 ตุลาคม 2563 ดาวอังคารและดาวพุธย้ายราศี มาดูราศีตุลกันนะ ราศีตุลเนี่ยนะ จะเจอในเรื่องของ การที่มีความ อาจจะรำคาญใจนิดๆ เพราะว่าคนมาวุ่นวายนะราศีตุลนะ คนที่เป็น คนที่เหมือนกับไม่ใช่แฟนคลับเราอาจจะมาตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเราอย่างง้นอย่างนี้ใช่ไหมเริ่มมีการพูดถึงในทางที่ไม่ดี แต่ทำอะไรไม่ได้ก็เราแค่รู้สึกรำคาญใจเฉยๆมันจะมีดวงดาวที่ไปกระตุ้น คนที่ ไม่ชอบเราเนี่ยให้เรารู้สึกว่า ทำไมเขามาวุ่นวายกับเราเยอะคือเขาก็จะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอยากจะ มามีประเด็นอะไรกับเราทำนองนี้นะในขณะเดียวกันดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการเจรจาค้าขาย อยู่ในตำแหน่งที่ ถูกเขาเรียกอะไรเดียว ถูกทำลายหรือถูกทำให้อ่อนแรงนั้นคนที่เกิดในราศีตุลช่วงนี้นะ น่าจะเป็นช่วงที่พอไปคุยกับคนไว้น่ะตกลงกันซะดิบดี ถึงเวลามันก็มีพลิกล็อก ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ใช่ไหม ดังนั้นถ้าสมมตินะ ราศีตุลนะสิ่งที่ซีเรียสและสำคัญที่สุดเลยเนี่ย ถ้าอะไรที่มันจะต้องเกี่ยวเนื่อง กับเรื่องการเงินการทอง แล้วมันจะอาจจะทำให้เราเสียหายได้เรื่องมันมี2เรื่องนะ ปกติมันจะมาด้วยกัน สมมติว่าเสียหายเรื่องการเงินเสร็จใช่ไหม มันก็อาจจะตามมาด้วยเรื่องของเครดิตชื่อเสียง ก็จะเสียไปด้วย ดังนั้นข้อคิดของคนที่เกิดในราศีตุลก็คือว่า พยายาม อย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวเนื่องกับ เรื่องชื่อเสียงของเราใช่ไหมอย่าเอาชื่อเสียงไปแลก หลายคนเลยบอกว่า เอ๊ะ ไปตกลงไปสัญญากับเขาไว้ทำไม เขาผิดคำพูดเฉยๆเลยนะ เป็นภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าโดนเทอะราศีตุล ต้องระวังว่าเอ๊ะ จู่ๆก็ มา มีประเด็นใช่ไหมที่ เรา วางแผนเอาไว้แล้วก็ ไม่ได้เป็นไปตามแผน อีกส่วนหนึ่งคือ อย่างที่บอกไว้ตอนแรก มันก็เป็นจังหวะที่คนที่เป็นลักษณะของ ศัตรูเราใช่ไหม ก็จ้องรอที่ จะโจมตีอยู่แล้วด้วยมันอาจจะเป็น2 เดือนนะตุลาพฤศจิกา63เนี่ยเป็น2 เดือนที่ราศีตุลนะต้องรับมือ คือฝั่งหนึ่งก็ ทำให้เราเสียเครดิต อีกฝั่งหนึ่งก็ คอยที่จะเหมือนกับ ทำให้เรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่โตทำนองเนี้ย นั้นก็ต้อง ระวังทุก ฝีก้าวเลยนะ จะทำอะไรก็นึกถึง2เรื่อง นึกถึงเรื่อง การรักษา คำพูด ที่คนเขามีต่อเราไอ้ตัวเราเนี่ย มัน ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเราแค่ต้องคอยระวังว่าถ้ามีใครเบี้ยวเราต้องมีแผน2นะมีสัญญานะ ส่วนหนึ่งก็คือต้องคอยรับมือ วิธีการรับมือกับคนที่จะโจมตีได้ก็คือเราก็ต้อง มีความรัดกุมใน สิ่งที่เรา มีโอกาสนะกันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่ จะถูกโจมตีได้ทำนองนี้นะ นี่คือสิ่งที่ราศีตุลอาจจะเจอในช่วงนี้ สิ่งที่สำคัญมากๆคืออะไร สิ่งที่สำคัญมากๆคือ คนเกิด ราศีตุลเนี่ยนะ ยังโชคดี ที่พอจะมีสินทรัพย์ พอจะมีเงินเก็บ หรือเงินที่เราเนี่ยไปลงทุนเอาไว้ สามารถที่จะออกดอกออกผล เก็บกินจากสิ่งนั้นได้ นั้นถ้าเป็นอาจารย์นะ ถ้าเกิดราศีตุลนะ จะเป็นจังหวะเวลาที่เรา ใช้ เรื่องของ การ เขาเรียกนะ พยายาม รักษาสิ่งที่ เป็นสินทรัพย์ตัวเองแล้วก็ ทำให้มันออกดอกออกผลได้เช่น หยิบจับเอา ธุรกิจเดิม ความถนัดเดิม สินค้าหรือว่าสิ่งที่เรา มีความเชี่ยวชาญมีความถนัด พอที่จะเอามาสร้างเป็นรายได้ ถ้าสมมติว่าการไปทำธุรกิจใหม่ การเดินไปข้างหน้า มันอาจจะยังเป็นความสุ่มเสี่ยงอยู่อันนี้ไม่นับสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมนะของโลกของประเทศนะเอาแค่ดวงเราเนี่ย ถ้าเรามองว่าถ้าเราต้องลงทุนใหม่ต้องเดินทางไปข้างหน้าเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็อาจจะต้องมีความเสี่ยงในเรื่องของ การเอาเงินเก็บมาใช้ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ดีของราศีตุลคือโอเคสินทรัพย์เดิม เงินเก็บมีใช่ป่ะถ้าเราสุ่มเสี่ยงต้องเอามาใช้อีกเท่ากับเราไม่มีอะไรที่เป็น เขาเรียกนะเป็นหลักประกันเราแล้วใช่ไหมก็ต้องพยายาม ทำธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่ ที่ไม่เป็นการ ไปดึงเอาเงินเก่ามาใช้มากนัก เห็นไหมถ้าเกิดว่าทำได้ดังนี้ใช่ไหม คนที่เกิดในราศีตุลก็ยังถือว่ามีความปลอดภัยอยู่ มีความปลอดภัยอยู่ สิ่งหนึ่งที่ อาจจะต้องระมัดระวัง หรือบางทีเราเลี่ยงไม่ได้แต่เราก็ต้อง แบ่งเวลาก็คือ มันจะมีเรื่องของความ เขาเรียกนะ เหมือนมีเรื่องหนักๆเหนื่อยๆมาเกิดขึ้น กับทางเพื่อนของเราซึ่งเราอาจจะอยู่ในฐานะที่ต้องหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ เราเกิดราศีตุล ตัวเราก็ยังคงต้องมีภาระของเราอยู่แล้วที่ทุกๆราศีมีแต่ว่าราศีตุลจะพิเศษว่า ไอ้ภาระที่มันเกิดขึ้นกับตัวเพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนที่สนิทสนมกันมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอยู่เฉยไม่ได้ จนต้องไปเป็นภาระแทนเพื่อนไปแบ่งเบาภาระให้เพื่อนไป จัดการไปเป็นธุระไปออกเรี่ยวแรง ไปใช้เวลาใช่ไหมใช้ทุนทรัพย์ คือช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ เราเองได้รับการ support จากเพื่อนแต่ช่วงนี้เราต้อง support เพื่อนบ้างก็ถือว่าเป็นบทบาทและหน้าที่ที่ดีซึ่งสมควรกระทำ สิ่งที่ราศีตุล จะต้องรู้คือมันเป็นจังหวะหรือโอกาสที่ เรา จะได้รับความ ได้รับข้อเสนอพวกนี้ดีกว่าได้รับข้อเสนอจาก คนเนี่ย เข้ามาเสนอหลายๆอย่างเช่น เสนอธุรกิจ เสนอเงินกู้ เสนอไมตรีอะไรใดก็แล้วแต่นะ แต่มันยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่เรา จะได้ผลประโยชน์จากข้อเสนอนั้น จึงอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ คิดดูก่อน เป็นช่วงระยะเวลาที่ ตัดสินใจดูก่อนก็จะเป็นการดีกับเรามากกว่าเพราะว่า ถ้าเราไม่ใจร้อนเกินไปใช่ไหม เราอาจจะได้สิ่งที่ดีกว่า เงื่อนไขที่ดีกว่าดีลที่ดีกว่าคนที่ดีกว่าคุณภาพของสินค้าบริการหรือว่า คุณภาพของคนที่จะมา ร่วมงานร่วมชีวิตที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นตุลาพฤศจิกายน2เดือนนี้ยังเป็นจังหวะเวลาที่เรา1รั้งรอ2ระมัดระวังเรื่องของอะไรที่ตกลงไว้ถ้าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ตกลงแล้วเป็นประโยชน์ แล้วมันต้องดำเนินการทำเลยก็ควรต้องมีสัญญา ถ้าอะไรที่มันซื้อเวลาหรือค่อยๆคิดค่อยๆดูไปได้ ก็ดูไปก่อนยังไม่ตัดสินใจถ้าอะไรที่มันจะต้องหยิบยื่นความช่วยเหลือ ไปให้แก่คนที่เป็นมิตรสหายคนที่เป็นเพื่อน ถึงแม้จะลำบากหนักเหนื่อยก็จงทำหน้าที่ของตนเอง โชคดีที่ดาวราหู นะ ได้ย้ายออกไปจากตำแหน่งของ ความคิดจิตใจ มันก็จะทำให้เรามีสติสตังค์มากขึ้น มันจะทำให้เรามีเหตุผลมากขึ้นแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเห็นอะไรตามความเป็นจริง เราก็ได้แต่ รองรับสถานการณ์ เตรียมแผนรับมือถ้าหากว่าเจอความเสี่ยง อันเกิดจากการที่คนเสียเครดิตจากเราเราต้องทำอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเพื่อนเราต้องการความช่วยเหลือเราจะมีแง่มุมไหนที่พอจะไปช่วยเหลือเพื่อนได้บ้างให้กำลังใจ บางทีเป็น ให้ไปเป็นเพื่อนให้กำลังใจ ในเรื่องของสินทรัพย์เป็นเรื่องของ การที่เรา ไปอยู่เคียงข้างเขาทำนองนี้นะเพราะว่าดูเหมือนราศีตุลก็จะเป็นคนที่มีเพื่อนสนิทไว้ไม่กี่คนเนี่ย ก็เป็นการดีกว่ามีเพื่อนเยอะแยะถึงแม้ราศีตุลจะเป็นราศีที่มีเสน่ห์แต่ว่าน้อยคนจะเข้าใจ สิ่งที่เป็นความในใจลึกๆได้ดังนั้นราศีตุลก็ถึงเวลาที่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองในขณะเดียวกันตัวเองก็ต้องระมัดระวังตัวแล้วก็ต้องบริหารเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือด้วยยังไงก็ตามนะไม่ว่าจะใครจะเกิดราศีอะไรเนี่ยก็สามารถตรวจสอบดวงชะตาได้ เป็นการส่วนตัวอาจารย์จะดูเจาะลึกให้ทีละคนอันนี้เป็นการดูทั่วๆไปก่อนนะหวังว่า ราศีตุลและทุกๆราศีนะก็จะรู้เคล็ดลับตอนที่ดวงดาวย้ายแล้วก็นำไปปฏิบัติตัวให้มีความสุขความเจริญตามสมควร